กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับนะฝากกดไลค์พี่ให้หน่อยนะครับไหนๆคนก็ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์แค่นั้นแหละพี่อยากจะบอกแค่นี้นะครับแล้วก็อยากจะถามน้องๆว่าใครเนี่ยนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยน้องๆอายุเท่าไหร่กันนะครับหรือพี่ๆคนไหนอายุเท่าไหร่นะครับสามารถเม้นบอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนะตำแหน่งต้นคลิปเลยนะครับเม้นบอกได้เลยว่าอายุเท่าไหร่โดยส่วนตัวผมอายุ 18-19 นะครับก็สวัสดี FC ที่น่ารักและก็ใจเกเรทุกคนกันด้วยนะครับผมนะอยู่ผม Shiro Kung ผมจะได้ว่าชิโร่ก็ได้ ก็ทุกคนเคยสงสัยไหมนะครับนะว่าทูชิตะกับดาบคู่โอเด้งดาบไหนโกงกว่ากันสุดยอด 2 ดาบที่โกงที่สุดในเกมนี้นะครับใน map นี้สิดาบ 2 ดาบเนี้ยที่ผมพูดมามัน OP ทั้งคู่เลยครับทั้งทูชิตะทั้ง 2 ดาบนะครับนะเป็นดาบ meta ทั้ง 2 ดาบในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ก็เดี๋ยวเราจะมาวัดประสิทธิภาพกันว่าเจ้า2ดาบนี้อันไหนมันในนี่มากกว่ากันนะครับนะเราจะลองทดสอบแบบ PVP ปกตินะครับนะเอ้ยสองดาบนี้ไม่ได้สิต้อง3สินะเพราะว่ามีทูชิตะและ2ดาบเนี้ยเป็นไงนะรวมเป็น3หยอกชอบครับเผื่อคนดูแบบจะเล่นมุกแซวไงก็เลยดักไว้นะครับนะเดี๋ยวดูประสิทธิภาพของทูชิตะก่อนนะครับแล้วทูชิตะ skill Z นะครับ skill Z เนี่ยอันนี้คือถ้าเกิดโดนแบบซึ่งหน้าแน่นอนเปิดเกมไม่ได้อยู่แล้วนะครับนอกจากจะมีดวงหรือว่าฟลุกแบบว่าเปิดได้นะครับแค่นั้นเองคือ skill Z เนี่ยตัดเคนแทบจะ 100% เลยนะครับบางทีก็ไม่ 100% นะบางทีก็จะมีแบบจังหวะหลบได้แบบฟลุกๆนะครับนะเนี่ยถ้าเกิดโดนไปปลายเงี้ยมันอาจจะหลบได้นะครับแต่ว่าถ้าโดนแบบจ่อๆหน้ามันเปิด ได้ยากแล้วก็ skill X นี่ก็ hitbox ใหญ่พอสมควรนะครับนะแต่ skill X เนี่ยบางทีเปิดเคนหลบได้นะผมเคยลองแล้วนะครับนะแต่ความโกงมันคือมันย่นระยะได้นะครับ skill Z เนี่ยถ้าอันนี้คือไม่โดนนะแล้วมันไกลไปนิดนึงนะครับแล้วต้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงประมาณนี้นะครับแล้วก็ skill Z แบบว่าไม่ต้องค้างนะครับ เห็นป่ะนะครับแล้วปล่อยเลยมันก็จะเหมือนเป็นการตอดไปนะครับนะส่วน skill X เนี่ยอันนี้คือมันพุ่งได้นะครับพุ่งได้แล้วก็ใหญ่นะครับใหญ่ประมาณนั้นนะครับนะส่วน2ดาบเว็บไอ้นี่2ดาบเลยพี่ดิ2ดาบนะครับ skill Z skill Z นะครับหาจังหวะนี่ก็เปิดเคนได้เห็นป่ะนะครับนะแต่ว่า2ดาบเนี่ยนะครับถ้าเกิดแบบไอ เวฟลองพายุใส่พี่แบบไอช่วงแรกๆนี้แบบว่าพายุแบบเล็กๆอ่ะ นะถ้าพายุเล็กๆเนี่ยอันนั้นคือ มันจะเปิดเคนหลบได้แบบง่ายๆเลยนะครับนะแล้วก็ ถ้าเกิด skill Z ค้างนะเวฟลอง skill Z ค้างดิ ลอง skill Z ค้างถ้าเกิดใครเผลอ skill Z ค้างใคร skill Z ค้างแล้วเผลอไปเปิดเคนเงี้ยเรียบร้อยครับเคนแตกเลยนะครับมันต้องไปเปิดตอนท้ายๆนะสำหรับเจ้า2ดาบนะครับแล้วก็คือเอาง่ายๆ2ดาบเนี่ยเปิดเคนหลบได้ทั้ง skill Z และก็ skill X เลยนะครับนะแต่ข้อดีคือ2ดาบเนี่ยมันตัดเคนได้เยอะนะครับตัดเคนได้ค่อนข้างเยอะเลยแบบบางทีแบบเราโดน combo เดิมๆซ้ำๆเงี้ยแล้วเปิดเคนหลบทุกๆรอบอ่ะเคนมันก็จะหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆจนแบบเคนมันแตกได้เลยนะครับนะแล้วก็ skill X ที่ skill X skill X ก็เปิดหลบได้นะแต่ว่า skill X เนี่ยข้อดีคือมันไกลนะมันสามารถชาร์จไกลด้วยนะเวลากด X ค้างนะมากด X ค้างชาร์จไกลไม่พอนะ พุ่งไกลด้วยนะครับแล้วพุ่งไกลแล้วก็เหมาะสำหรับแบบว่าสู้แบบพวกผลที่แบบว่าเน้นระยะอย่างเช่นแบบผลเสืออย่างเงี้ยนะครับผลเสือผลมังกรเงี้ยสองดาบจะสู้ได้ดีมากนะครับนะเพราะว่าไอ้พวกผลที่แบบว่ามันเล่นระยะไกลแล้วแบบว่ามันเข้าถึงตัวยากนะสองดาบจะเข้าถึงตัวได้ค่อนข้างดีส่วนทูชิตะก็เหมือนเดิมครับเป็นดาบที่สามารถสู้กับผลโกงได้แทบจะทุกผลเหมือนกันแต่ข้อเสียคือมันจะสู้ผลเสือดาวยากแค่ผลเดียวเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปสู้กับน้องเวฟกันดีกว่านะครับนะไปสู้กันนะครับนะเดี๋ยวรอบแรกยกแรกนะผมเล่นทูชิตะก่อนนะครับนะเดี๋ยวน้องเวฟเล่นดาบคู่ไปก่อนโอเด้งไปก่อนนะครับแล้วก็ผมอธิบายประสิทธิภาพของเจ้าสองดาบนี้ไปทั้งคู่แล้วนะครับแล้วก็ลืมบอกไปนะครับนะก็คือทูชิตะกับ2ดาบเนี่ยเล่นได้ทั้งหนวดดำแล้วก็สายฟ้าเลยนะครับจะเล่นกับสายฟ้าก็ได้นะครับกับหนวดดำก็ได้กับผลหมีก็ได้แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับนะดาบมันโกงอยู่แล้วนะครับนะแต่ก็ต้อง combo ให้ได้นะครับประมาณนี้ อาจจะมีเสียงไมค์นะครับเสียงพัดลมเข้าไมค์จากน้องเวฟก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ไม่รู้วันนี้ใครตัดนี่ combo ครับเอ้ยนี่ไงหลบได้นะครับแต่ไม่เป็นไรหลบได้มันก็ไม่ใช่ว่าใจนี่เสมอไปนะครับนะ หลบได้ก็ไม่ใช่ว่าจะหลบได้เสมอไปนะครับโอเคหลบเลยเห็นป่ะหลบง่ายๆแล้วสองดาบ นะเฮ้ยนี่ไงตอดนะครับตอดได้ มานี่ไงอ้าวโดน เฮ้ย เอ้ยมีเคนไงโอ้โห เฮ้ย นี่ไงตอดได้ตอดได้เว้ย เห็นป่ะตัดเคนครับเลยได้ก่อนกอนฟูแมนอีก บันเทิงครับซูชิตะ เดี๋ยวจะทำอะไรดูครับทุกคน เอ้ย กดไม่ออก อะไรวะนี่ ก็ปกตินะทำไมกดไม่ออกวะ กะ combo เท่ๆซะละ เอาผ่านมาสิผ่านมาสิ ผ่านมาสิ นี่ไงฟู combo อุ้ยแน่มัน skill เผาแล้วแม่ผมบอกแล้วที่ผมจะทำให้ดูนะครับเป็นไง ไอ้ combo นี้ตัดเคนแทบจะ 100% เลยครับเพื่อใครเปิดไม่เป็นนะ มันเลือกได้หลายแบบว่างี้ว่า ทำไรอะเราอะฮะ อุ้ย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 แล้วเราจะไปตรงนั้นได้ไง ไอ้นี่เตะไม่โดนนะครับ ถ้าเกิดโดนนะมึงบันเทิงเลย เจ็บเลยบอกให้ เจ็บเลยอ่ะเราอ่ะบอกให้ เข้ามาใส่เข้ามาใส่เข้ามามันไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ไปไหน อุ้ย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  อุ้ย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 เคนผมน่าจะหมดแล้วเปิดจนเปลืองเลย นี่มันเปิด skill เผา skill เผา skill เผาแล้วอะฮะ skill เผาเหรอ skill เผาเหรอฮะ skill เผา ตอดตีดึงเรียบร้อยครับผมแหมระยะมันสั้นเราก็ตอดให้เป็นประโยชน์ไม่ต้องกดค้างนาน เอาอีกสักจกนึงครับทูชิตะนะครับเจอ full combo เข้าไปดีมันมี skill เผาไงถ้าเกิดไปเจอเผาปลาที่ไม่มี skill เผาไอ้ full combo เมื่อกี้นี่คนละเรื่องเลยครับเข้าเนื้อเนื้อเน้นๆนี่โอ้โหบอกเลยมีร้องนะครับแล้วเคนเปิดไม่ได้อีก
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง170 บาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก 10% นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม3หมัด V2 และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่99 บาทนะครับผม เอ้ยจะตัดเคนเหรอจะตัดเคนเหรอจะตัดเคนเหรอเราอะ พอดีกระโดดออกไปแล้ว เอ้ยพอดีมันถึงก่อนไงมันถึงก่อนใจมันถึงก่อนว่ะเอ้ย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  เอ้ยไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ไม่มี skill ต่อนะ มันติดที่ว่ามันมี skill ต่อเอ้ยเดี๋ยวเคนแตกเคนแตกเคนเห่าน่าจะ หมดไปเยอะนะครับเมื่อกี้โมเลยเปิดหลบให้ดูตั้งหลายรอบไงตั้งหลายรอบไง เอ้ยเอ้ยโอ้มีเคน มีเคนเหรอฮะมีเคนเหรอฮะ มีเคนเหรอเราก็สวนนะครับต้องสวนให้มันไวเฮ้ย นี่ไงเตะเตะ เฮ้ยเอ้ยโหมีเคนอีกนะครับ เห็นว่า skill X อ่ะไอเคนหลบได้นะครับ โอ้โหน่าจะกดค้างเหรอแม่งถ้ากดค้างนี่น่ามีโอกาสเคนแตกอยู่สำหรับคนนี้นะ คนนี้ครับเนียเรียบร้อย <laughs> โอเคนะครับไปเดี๋ยวต่อไปผมจะเปลี่ยนไปเล่น2ดาบนะครับผมเปลี่ยนดาบแล้วนะครับเป็นผู้เปลี่ยนดาบแล้วตอนนี้ทุกคนพร้อมนะครับ เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บ นู่มีเคนไว้เอ้ย เฮ้ย แล้วก็ combo โอ้โหกลับมา combo มันมีเคนมีสวนสวนเฮ้ยมันมีสวนมีสวนเฮ้ยเฮ้ยสวน สวนโคตรไว สวนมันไวจริงๆ เมื่อกี้ผมเห็นไหมทุกคนกดย้ำๆเลย อะไรสวนอะแล้วอ่ะอุ้ยมีเคนด้วยละเอ้ยเอ้ยโอ้โห มานี่เลยหรืออยากดูสองต่อเปล่า ชื่อเลยชีต้อ เอ้ยโอ้โห skill เผามันนานยังวะประมาณ5วิได้ครับ skill เผา เฮ้ยชิบหายละโอ้โหโดนเล่นตอดนะครับ เฮ้ยมันเล่นตอดว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไม่ดีละไม่ดีละนะครับไอ้ดาบนี้นี่แม่งเล่นตอดได้โอ้โห มาฮ่า เฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะไอ้ดาบนี้มันตอดน่ากลัวไอ้ทูชิตาเนี่ยผมบอกเลยแม่งตอดน่ากลัวมากนะครับตอดได้น่ากลัวจริงบางทีแบบ เอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โหยังจะมีผักอีกเนาะ เอานี่ไงโดนเข้าไปตอดนะครับเราก็ตอดระยะไกลได้ถ้าเกิดเขาไม่มีเคนนะ ถ้าเกิดเขาปิดเคนเล่นนะครับโดนเนื้อถ้าเกิดเราตอด เอ้ยโหนี่ก็ตอดเก่งกว่าเหลือเกินโอ้โห ยังมีเคนอีก ทูชิตะเนี่ยกะยากนะครับกะเรื่องไอ้ skill เผาปลายากเพราะมันตอดได้ไง เอ้ยชิบหายละ โอ้โหตายตายเฮ้ยเฮ้ยจุกก่อนโอ้โหตายไม่ทันได้จุก แม่ไอ้ดาบนี้นี่มันร้ายจริงๆโอ้โหคือเอาง่ายๆครับสองดาบมันเปิดปิดเคนได้ไงนะถ้าเกิดใครที่แบบกะเป็นนะแต่แบบทูชิตะคือโอกาสเปิดคือน้อยนะครับน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดแบบไปสู้กับคนที่แบบว่าเปิดเคนค้างเงี้ยนะครับเราจะไอ้สองดาบเนี่ยจะสู้ได้ดีมากเพราะมัน full combo ได้เลยไง แต่คนที่เปิดเคนเป็นเนี่ยเขาจะรู้วิธีแก้สองดาบนะครับ แล้ววัดแบบว่า one way ด้วยนะคือไม่เปิดเผ่าตื่น one way เลย รอบเดียวประมาณนี้ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ เดี๋ยวมี damage ไปแล้ว ทำ damage ไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเราก็ตอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเคนเขาก็หมด สองดาบคือตอด <laughs> คือมันหลบง่ายจริงแต่แบบมันตอดเคนได้เรื่อยๆไงมันรำคาญนะผมบอกเลยสองดาบอะ นี่ไงเอาเหรอเอาเหรอ ไม่ได้กิวเผาเหรอเอาเหรอ สวนได้เหมือนกันนะเว้ยรอบเนี้ย เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมอะเราโอ้โหมีเคนนะครับ มีเคนเหรอมีเคนเหรอฮะมีเคนเหรอ เคนใกล้หมดเลยยังอะเราอะฮะเคนใกล้หมดยัง ดีนะไม่เปิดเคนนะครับ เคนเยอะจังวะเฮ้ย ฮะเคนเยอะจังเคนมันเยอะจังเลยเอ้ยแฮ่มันจะแตกกันเตะเหรอเคนมันเยอะจังเลยวะโอ้โห ต้องตัดอีกกี่ทีเนี่ยมันถึงจะหมดฮะ ฮะต้องตัดอีกกี่ทีฮะหรือว่าหมดแล้วหมดแล้วนี่ไงเรียบร้อยฮะมันต้องอีกกี่ทีกันมาอีกสักรอบหนึ่ง มันมีกีตาร์เว้ย แสดงว่าเคนจะหมดแล้วนะครับเจอไปอย่างนี้เคนน่าจะหมดแล้ว นี่ไงโอ้โหมัน skill เผายังติดอยู่อะ5 วิทำไมมันรู้สึกว่ามันนานจังวะ skill เผาเนี่ยนะ เอ้ยโอ้โหมีอะไรอีนี่อีก โอ้ skill เผาไปเลยนะครับ นะครับแสดงว่าเคนจะหมดแล้วอย่างนี้ เฮ้ยโอ้โหไม่โดนนะครับยังมีเคนไว้หลบอีก มันยังจะตอดอีกนะ ไอ้ทูชิตะผมว่าเป็นดาบที่กวนส้นตีนใช้ได้นะแบบจะตอดอย่างเงี้ยนะครับนี่เอาไปตัดเคนซะ เคนจะได้หมดเร็วๆ โอ้โห แม่งตรงไปปลายมันก็ยังจะแตกเนาะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ขอร้องขอร้องอย่า อย่า อย่าเรียบร้อยโอ้โหเชี่ยมุงโดน โอ้ย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ2ดาบกับทูชิตะนะครับก็ buff ค่าหัว 20M ทั้งคู่นะครับแล้วใช้ buff 20M ทั้งคู่ครับเพราะว่าผมก็ 30M เขาว่า 30M นะครับแล้ว 29.9 อย่าไปสนใจนะครับเป็นจุดบอดให้เขาค่าหัวตกไปเขาตายนั่นแหละนะครับอย่าไปสนใจแล้วเรา buff เรานับที่ buff 20M พอก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับทูชิตะเนี่ยมันเป็นดาบที่ตอดได้ดีนะครับและทำให้เผ่าปลาเนี่ยเขาดูไม่ออกนะครับว่าควรจะเปิด skill เผาตอนไหนนะเพราะมันเล่นต่อได้มันกวนตีนได้อะว่างี้ก่อนถ้าเกิดใครเล่นแบบปิดเคนเล่นนะครับนะแบบว่าไม่ได้เล่นเคนค้างนะบอกเลยว่าทูชิตะเนี่ยแม่งต่อได้ตลอดนะครับนะถ้าเกิดเราไม่เปิดเคนค้างนะส่วน2ดาบเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดปิดเคนเป็นเอาง่ายๆเลยถ้าเราเปิดปิดเคนเป็นนะ2ดาบแบบหลบได้นะครับหลบได้ง่ายเลยนะเมื่อกี้คือผมหงุดหงิดมาก combo ไม่ได้เลยนะครับนานๆที combo ได้อะนะครับเพราะว่ามันเปิดปิดเคนมันแก้ได้ไง2ดาบนะครับประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลนะครับทูชิตะเนี่ยจะแพ้คนเล่นเคนค้างนะแล้วต้องมีหนวดดำหรือสายฟ้าช่วยนะครับนะเพื่อแบบตัดเคนก่อนแล้วก็ combo ส่วน2ดาบเนี่ยจะชนะคนเคนค้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นหนวดดำเนี่ยไม่สิครับเราเล่นสายฟ้านะครับเราเล่นสายฟ้าแบบว่า skill X stun แบบป้อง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 แล้วก็ skill X ดาบskill Z ดาบ X แล้วก็กลับมาด้วยหมัดอีก3 skill เนี่ย ก็คือ combo เต็มเลย2ดาบเนี่ยจะสู้กับคนเคนค้างได้ดีกว่าไอ้ทูชิตะนะครับนะส่วนทูชิตะเนี่ยจะสู้กับคนเล่นปิดเคนนะครับนะแบบว่าแบบเนี่ยแบบเล่นปิดเคนเงี้ยนะครับนะแบบเน้นแบบว่าเน้นเปิดปิดเคนเนี่ยจะสู้ได้ดีนะครับแล้วมันจะตอดได้มันจะน่ารำคาญเลยดีกว่าว่างี้ดีกว่านะครับก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า2ดาบกับทูชิตะนะเป็นดาบที่โกงทั้งคู่นะครับแล้วผมบอกเลยโกงทั้งคู่นะครับ meta ทั้งคู่เลยก็ว่าได้นะครับนะให้ชูซุยสักดาบกันไหนๆก็เอามาละโอ้โหเปิดปิดเคนหลบด้วยเป็นไงเท่เลยกูนะครับนะสำหรับ2ดาบกับทูชิตะนะครับนะก็ใครคิดว่าดาบไหนดีกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับนะ ก็2ดาบนี้เนี่ย สู้โมจิตื่นได้ดีนะครับนะต้องบอกว่าสู้โมจิตื่นได้ดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบายครับ